สวัสดีครับวันนี้อัปเดตนกเขาใหญ่นะครับ หลังจากเอาเป็นตากแดดนะครับได้มีบางตัวมีตากแดดบ้างแล้วนะครับ ก็คือเริ่มเริ่มฝึกแล้วนะครับ แต่ว่าฝึกคงไม่ได้กี่ไม่กี่วันนะครับเพราะว่างานมันเยอะนะครับนี่ลองทำให้ชมนะครับ สำหรับบางตัวนะครับบางตัว ตัวนี้ก็เป็นลูกนกนะครับลูกนกชุดใหม่ ที่ครูมาสักครู่นะครับอ่า ก็จะเป็นนกคารมเหมือนกันนะครับตัวนี้ขึ้นมาใหม่ตัวนี้เก่งนะครับใช้ได้ แล้วก็มีตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นนกชุดที่แล้วนะครับชุดเก่า คารมตัวนี้ห้าพันนะครับตัวห้าพัน ตัวนี้อายุน้อยนะครับประมาณสี่ห้าเดือนนะครับประมาณนี้เดี๋ยวต้องไปดูเลขทีนึงน่าจะประมาณประมาณห้าเดือนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็มีคารมแล้วนะครับเล่นแล้ว สู้แล้วนะขู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็สองพันห้านะครับ พี ซี บี ศูนย์สองนะครับ ห่วงแดงนะครับ พี ซี บี ศูนย์สองนกคารมนะครับสองพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ ตัวนี้ พี ซี บี ศูนย์เก้านะครับห่วงน้ำเงินนะครับ ห้าพันนะครับ ตัวนี้อายุประมาณน่าจะแปดเดือนนะครับประมาณประมาณคร่าวๆนะครับ ตอนนี้นกเพิ่งขึ้นใหม่ก็จะมีดิ้นครับปกติดิ้นบ้างอะไรบ้าง มันเป็นขึ้นใหม่หมดเลยตัวนี้เป็นคารมนะครับแต่คารมช้านะครับต้นช้า มันลูกผสมคารมตัวนี้ช้าหน่อย ตัวนี้พันห้าคูแล้วนะครับตัวนี้พันห้าคูแล้วห่วงสีฟ้าครับ จำเลขไม่ได้นะครับ ห่วงแดงเหมือนกัน ตัวนี้เป็นนกสายด่างนะครับเป็นเลือดด่างด่างคารม ตัวนี้ก็คูแล้วนะครับ ตัวนี้ก็สองพันนะครับลมส่ง คารมจะช้า ไม่เร็วนะครับ ไปเล่นไปทำนกต่อได้นะครับถ้าทำนกต่อจะเป็นพวกคารม คารมที่ผ่านกด่างมานะครับแล้วก็คารมที่ผ่า เป็นนกสาย ห่วงเหลืองนะครับห่วงเหลืองที่ผ่ามาทีหนึ่งนะครับ แต่พวกนี้จะเป็นถ้าเป็นห่วงสีส้มนะครับ เป็นบางตัวที่เป็นคารมเลยอ่ะคารมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า คารมแข่งนะครับต้องเรียกคารมแข่งเหมือนกันนะครับง่ายๆเพราะว่ามันมีสายแข่งนะครับ เพราะเหล่าเลือดมันมีมีติดรางวัลมานะครับเคยมีติดรางวัลมา ของอาจารย์ครับ ผมก็มาต่อยอดนะครับ ตัวนี้เป็นพ่อนกนะครับไม่ได้แบ่ง พ่อนกเสียงไม่เสียงไม่ใหญ่นะครับพ่อเสียงไม่ใหญ่แต่ลูกมาเสียงกลางครับกลางเต็ม สวยเลยนะครับ แต่ถ้าใครจะทำนกต่อก็คือจะมีชุดพวกไอเนี่ยครับ ที่ตัวที่ขึ้นแล้วก็จะมีตัวตัวแรกนะครับตัวบน สังเกตดูหนึ่งกุกนะครับตัวนี้หนึ่งกุก ห่วงเหลืองนะครับห่วงเหลืองหนึ่งกุก เราไปทำนกต่อนะครับเป็นสายเลือดผสมป่ามานะครับ ผสมลูกป่าเป็นสายต่อในฟาร์มนะครับ ก็จะมีตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับตัวแรกนี่นะครับสองพันนะครับ ไว้ต่อไว้ต่อได้นะครับตัวนี้เพิ่งขึ้นมานะครับเด็กอยู่ ยังดิ้นหน้าแหกไม่รู้เรื่องนะครับปล่อยมันไปช่างมันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนกสายคารมนะครับแต่คารม คารมผสมบวกบวกกับป่าอีกทีนึงนะครับเป็นลูกผสมแต่มีคารมนะครับ เสียงก็ คารมช้าๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ อันนี้ไปทำนกต่อได้นะครับ เดินคูแล้วนะครับแต่เป็นนกเด็กอยู่ อยู่ประมาณน่าจะสี่เดือนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปเช็คให้อีกทีหนึ่งนะครับถ้าใครสนใจก็อยู่ประมาณนี้แหละเวลาอายุประมาณนี้ครับ ราคาครับต้นๆอยู่ประมาณพันห้าถึงสองพันนะครับ ก็แต่ตัว ที่แบ่งได้จะมีประมาณนี้นะครับแล้วเป็นนกเขาเขาชวาเสียง เขาชวาเสียงตอนนี้ก็จะมีสองตัวนี้นะครับที่ได้ยินเสียงแล้วนะครับเป็นกดหน้านะครับ กดหน้าออกเสียงแต่เสียงเล็กนะครับแต่ยังไม่มีคลิปที่เป็น ตอนเดินตับนะครับตอนเข้าตับยังไม่ยังไม่ยังไม่ถ่ายเพราะว่ายังเป็นเด็กอยู่นะครับ เราเพิ่งขึ้นได้ไม่นานนกยังไม่ชินกรงนะครับ ส่วนตัวนี้ได้ยินเสียงแล้วนะครับตัวนี้ได้ยินเสียงแล้ว เม็ดไหนสองสามเม็ดนะครับไม่เยอะนะครับ กดบ้างไม่กดบ้างนะครับมีปลายไม่หลุดไม่อึบนะครับ ราคาเบาๆนะครับตัวนี้เบาๆอยู่ อาจจะมาเข้ามาชมก็ได้นะครับเข้ามาดูเองก็ได้ อัปเดตประมาณนี้นะครับนี่พ่อนกนะครับพ่อนกเก่าอันนี้นกต่อเก่า เอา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  เอามันก็ไม่เล่นครับเพราะว่ามันไม่ค่อยอยู่กับผมนะครับผมไม่ค่อยได้เล่นกับมัน แต่ละตัวในนกส่วนมากผมเลี้ยงไม่เคยไม่เคยนิ่งเลยนะครับ ดิ้นทุกตัว น้อยตัวที่จะนิ่งนะครับ นกตอนนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ อัปเดตให้ชมนะครับ ล่าสุด ใครสนใจเข้ามาชมได้ยังมีนกอีกครับ ยังมีอยู่ในนู้นอีก เป็นลูกนกอยู่นะครับ ก็ใกล้จะมาขึ้นแล้วล่ะ น่าจะมีตัวผู้ประมาณ สามสี่ ตัวนะครับ ก็ยังไม่ได้ขึ้นไม่หมด ต้องรออายุก่อน ถึงบอกว่านกเขาใหญ่ต้องรออายุนะครับ รอให้เขาได้อายุก่อนถึงขึ้นมา พอขึ้นมาปุ๊บเขาแต่งอีกทีนึง มาคัดตัวตัวผู้อีกทีนึงนะครับ แล้วก็ถึงมาทำคลิปให้ชมได้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ แจ้งเรื่องไว้ให้ทราบ เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า เก้า หก หก เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก สำหรับใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามนะครับ